การขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ต้องบอกว่าเราทำแผนไว้แล้วในขณะนี้มี การความขาดแคลนอย่างแพทย์เนี่ยเราประเมินว่า เราต้องเพิ่มให้เข้าสู่เป้าหมายนะครับเป้าหมายที่ทำกันไว้ในอดีตและผมก็ได้ตัวเลขมาว่า ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อีกสิบปีนะครับเราประเมินกันอีกสิบปีว่าแพทย์เนี่ย ควรจะมีเพิ่มขึ้นอีก สี่หมื่นหนึ่งพัน เศษแล้วก็ทันตแพทย์ สี่พันหนึ่งร้อย คนเศษและพยาบาลก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้า คนเศษส่วนเภสัชกรนี่ก็มีเพียงพออาจจะมากเกินได้แล้วนะครับสถาบันพระบรมราชชนกนะครับกำลังดำเนินการในเรื่องของการดำเนินการตรงนี้อย่าง เร่งด่วนเข้าใจครับว่าที่ท่านเป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักผมก็เห็นด้วยนะครับ และผมก็พยายาม และสิ่งที่ ได้คิดและได้ดำเนินการ นะครับผมให้นโยบายไปแล้วว่าเราจะต้องเอากระทรวงสาธารณสุขออกจากระบบ ออกจากระบบของกพนะครับซึ่ง ท่านอาจจะคิดตรงกับผมผมอาจจะคิดตรงกับท่านนะเพราะว่า เป็นการที่ปูนบำเหน็จของคนทำงานแล้วผมให้ดำเนินการในเรื่องของกฎหมายซึ่งจะต้องร่างเป็นกฎเกณฑ์ระเบียบกฎหมายถึงสามฉบับมันถึงจะทำให้มันสำเร็จได้ไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับและในการออกกฎหมายก็ต้องพึ่งพา ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของสภานี้ทั้งหมดได้ช่วยกันได้ดำเนินการ